ไปต่อกันที่เรื่องราวจิ้นๆนะคะของนักแสดงหนุ่มสุดฮอตมิกซ์ สหภาพค่ะที่ได้ออกมาขอบคุณเอิร์ท พิรพัฒน์นะคะหลังถูกเซอร์ไพรส์ซื้อกำไลสุดหรูมูลค่า เจ็ดหมื่น บาทให้เป็นของขวัญแทนใจค่ะ กลายเป็นนักแสดงหนุ่มวัยรุ่นคู่จิ้นสุดฮอตไปแล้วนะคะสำหรับมิกซ์ สหภาพกับเอิร์ท พิรพัฒน์ที่เคมีเนี่ยก็เข้ากันจนแฟนคลับฟินกระจายเลยเลยค่ะแถมทั้งคู่ก็ยังสนิทสนมเป็นคู่ซีที่รักกันชอบซื้อของให้กันและกันอีกด้วยค่ะล่าสุดหนุ่มมิกก็เผยนะคะว่าเอิร์ธคู่จิ้นเนี่ยได้เซอร์ไพรส์ซื้อกำไลให้มูลค่า เจ็ดหมื่น บาท ซึ่งก็ช่วยกันออกเงินแต่ของชิ้นนี้เนี่ยไม่ใช่ของที่มีมูลค่าสูงสุดที่อีกฝ่ายซื้อให้นะคะเพราะว่าชิ้นใหญ่ที่ได้มาก็คือรถยนต์ค่ะ
ทุกเทศกาลก็ซื้อของให้กันอยู่แล้วครับผมอย่างพี่อย่างมิกอะก็ซื้อหมวกให้ซื้อน้ำหอมให้พี่เอิร์ธอย่างเงี้ยพี่เอิร์ธเขาก็เหมือนแบบรวบยอดแต่ตอนแรกเขาจะซื้อแหวนให้ แต่ว่าเราไปชอบกำไลมากกว่าเขาเลยซื้อกำไลให้แทน ช่วยกันออก ก็คือไปลองที่ช็อปแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมันเข้ากับเราแล้วก็น่ารักดีครับผมเขาก็เลยเห็นว่าเออเขาเลยซื้ออันนี้ให้แทน
เป็นมูลค่าที่เยอะที่สุดที่พี่เอิร์กซื้อให้เลยไหมครับ
ไม่ครับน่าจะเป็นรถฮะ
อ๋อ
เออใช่เฮ้ยจริงแล้วอ่ะคือคือมิกอ่ะซื้อต่อแต่ว่าพี่เอิร์ธก่อนที่แต่ว่าเหมือนได้ฟรีมากกว่าเพราะว่าต่อคือผมซื้อต่อราคาหนึ่งใช่ป่ะแต่ก่อนที่พี่พี่เอิร์ธจะเอาให้มิกอ่ะเขาก็ไปซ่อมมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบราคาเกือบจะเท่ากับที่เราจ่ายเขาแล้วเออเออใช่ซื้อต่อมาได้ฟรีใช่ครับ
ซื้อต่อเหมือนได้ฟรี